วันนี้แต่งตัวทะมัดทะแมง <laughs> ออกไปทำงานครับ เมื่อก่อนหนุ่มใหญ่ก็จะออกทำงาน ก็จะมีแต่แฟ้มเครือข่ายติดตัว แต่วันนี้นะครับ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนจากแฟ้มเครือข่ายเป็นแฟ้ม The Best Property แฟ้มนายหน้านะครับ แฟ้มอสังหา ไปไหนต้องเอาไปด้วยครับ เพราะอะไรครับนะเราไปเจอผู้คนเราก็จะได้นำเสนอนะบอกกล่าวเขา บางคนเห็นเราถือแฟ้มปุ๊บแฟ้มอะไรเนี่ยเขาจะถาม แล้วก็พลิกออกมาเลยครับ แฟ้มอสังหาครับ ผมทำงานอสังหา บ้านที่ดินคอนโดตึก ใครจะขายนะใครจะซื้อ ติดต่อผมได้นะครับนะนี่คือสร้างจุดสนใจ เสื้อเราก็ต้องใส่ The Best วันอะไรไม่เกี่ยว <laughs> ตอนนี้มีอยู่สองสีนะครับ เรายังใหม่อยู่ มีสีแดงกับสีขาวนะถ้าออกงานตอนกลางวันเนี่ยสีขาวมันจะเปื้อนไง ก็ใส่สีแดง เดี๋ยวจะสั่งสีดำอีกตัวหนึ่งเอาไว้ออกงานนะครับ สีดำสีแดงสีขาว วันนี้ก็จะพาลูกค้านะครับเข้าชมทรัพย์นะนัดกันไว้บ่ายโมง เราก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะเตรียมตัวไว้ก่อนเพื่ออะไรครับ เพื่อไปพบกับเจ้าของทรัพย์นะนัดแนะเขานะก็จะมีการพูดคุยกันเบื้องต้นนะครับ ว่าตกลงถ้าเขาซื้อจริงนะเจ้าของทรัพย์จ่ายค่าโอนเองไหมนะค่าภาษีอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คุยกันนะระหว่างต่อรองกันเนี่ยครับ บางครั้งเขาก็จะเกี่ยงกันนะค่าโอนจ่ายเองนะ ผู้ซื้อก็จะไม่ยอมจ่ายนั่นแหละก็ให้เขาตกลงกันเองนะครับนะบางคนเจ้าของเจ้าของทรัพย์เนี่ยใจดีเขาบอกภาษีค่าโอนค่านายหน้าฉันรับผิดชอบหมดอย่างเงี้ยเห็นไหมมันอยู่ที่วงคุยกันเราอย่าตัดสินเขาถ้าเขาหาทางออกไม่ได้เราค่อยแนะนำเขาประมาณนั้นนะครับ อาชีพนายหน้าหลายคนบอกว่ามันทำยาก ถ้าเข้าใจแล้วไม่ยากนะถ้าใครอยากทำอาชีพนายหน้านะครับ อายุไม่เกี่ยว เพศวัยไม่เกี่ยว ยี่สิบ ปีขึ้นไปจนถึง แปดสิบ ปีทำได้หมด ตราบใดที่สายตายังดี ยังขับรถได้ ยังไปเป็นมาทำอาชีพนายหน้าครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อกับหนุ่มใหญ่ ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง สี่ ยินดีให้คำแนะนำครับ